ายไม่ตายใช่ไหมคะ ทีนี้เราได้ว่าถ้าให้ยาอันนี้ คนที่กลุ่มที่ได้รับยาตายน้อยกว่า ใช่ไหมคะ กลุ่มที่ไม่ได้รับยาเนาะงั้นยาเนี้ยเป็นปัจจัยป้องกันของการตายในโรคนี้ ถ้ามากกว่า1ก็คือปัจจัยเสี่ยงถูกไหมคะ ค่ะ ก็ ตัวอย่างนะคะ อย่างสมมุติว่า probability ที่จะเกิด lung cancer ในคนที่สูบบุหรี่เท่ากับ 20% นะคะ แล้วก็ในคนที่ไม่สูบบุหรี่เท่ากับ 1% เพราะงั้น relative risk เท่ากับ 20 แปลว่า คนที่สูบบุหรี่มีโอกาสที่จะเป็น lung cancer มากกว่าคนที่ไม่สูบ 20 เท่านะคะ ค่ะ เดี๋ยว จำให้ดี แต่เดี๋ยวกลับไปดูเรื่อง odds ratio มันจะแปลกลับกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ odds ratio เนี้ย เราได้จาก case control ถูกไหมคะ สิ่งที่เรารู้ใน case control เรารู้อะไรคะ เรารู้ outcome เพราะงั้นค่าไหนที่เรารู้คะ เรารู้ A บวก C ใช่ไหมคะ เรารู้แนวตั้งถูกไหม นะคะ เรารู้ว่าคนที่ป่วย A บวก C มีเท่าไหร่ B บวก D มีทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่เราไปหาคืออะไรคะ เราไปหา A กับหา C ถูกไหมคะ ใช่ไหม คือหาว่า expose กี่คน นะคะ ไม่ expose กี่คนนะคะ <coughs> ทีนี้คำว่า odds ก็บอกแล้วว่าก็คือความเสี่ยงนะคะ เพราะงั้น odds ratio เนี้ยเป็นการเปรียบเทียบ odds นะคะ ในจริงๆมันก็ยังเปรียบเทียบ คือในอะไรอะเปรียบเทียบในกลุ่มที่เป็นเคสกับกลุ่มที่เป็น non case นะคะ ก็ยังเป็นการเปรียบเทียบ ยังไงเป็นการเปรียบเทียบ exposure ในกลุ่มที่เป็นเคสกับกลุ่มที่เป็น non case กลุ่มที่เป็น control นะคะ ดังนั้น odds ratio ก็คือ A ส่วน C หารด้วย B ส่วน D นะคะ A ก็คือคนที่ expose แล้วก็มีโรคใช่ไหมคะ คือคนที่มีโรคในกลุ่มที่ expose C ก็คือคนที่มีโรคแต่ไม่ expose นะคะ งั้น Odds ก็คือ A ส่วน C นะคะ B ก็คือคนที่ไม่มีโรค D ก็คือคนที่ไม่มีโรคแล้วก็ไม่ expose นะคะ odds ก็เท่ากับ B ส่วน D นะคะ พอคิดเป็น odds ratio เป็นอัตราส่วน ก็เท่ากับ A ส่วน C หารด้วย B ส่วน D นะคะ กลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็น A คูณ D หารด้วย B คูณ C นะคะ เพราะงั้นพอ odds ratio สมมุติว่าเท่ากับ 2 แปลว่าอะไรคะ ความหมายว่าอะไรคะ ค่ะ คนที่เป็นโรคมีโอกาสที่จะสัมผัสกับปัจจัยนี้เป็น2เท่าค่ะของคนที่ไม่เป็นโรค ถูกไหมคะ คือถ้าแต่จริงๆเวลาแปลผลนะเราก็ใช้สลับไปสลับมา แต่ว่าถ้าคิดให้มันถูกต้องจริงๆเนี่ยมันต้องแปลแบบนี้นะคะ แต่แม้กระทั่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาพูดก็จะมักจะพูดสลับไปสลับมาค่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็น paper หนึ่งของเกรนฟิลด์ในปีเขาก็ตีพิมพ์ในปี 2008 นะคะ เขาก็ไปดูวัยรุ่นที่มีประวัติ suicidal behavior เนี่ย 263 คนนะคะ เขาก็ต้องการจะดูว่าการที่มี depression ตอน baseline เนี่ยจะสัมพันธ์กับ suicidal behavior ตอน 6 เดือนที่ follow up หรือเปล่า จริงๆ อันนี้อาจจะมองไม่ออกว่าเป็น case control นะคะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า follow up จริงๆ เขาศึกษาแบบ case control นะคะ ก็คือเขาไปเริ่มจากเด็กที่มี suicidal behavior ตอน 6 เดือนอะแล้วก็ย้อนกลับไปดูว่ามี depression ตอน baseline หรือเปล่านะคะ เขาก็เจอว่าคือเด็กทั้งหมด 263 คนเนี่ยมีประวัติ suicidal behavior มาก่อนนะคะ ใน 263 เนี่ย 186 คนเนี่ยนะคะ ก็ไม่มี suicidal behavior ตอนที่ follow up นะคะ ก็คือ A บวก เอ้ยไม่ใช่ ก็คือ B บวก D นะคะ คือข้างล่างเนี่ยคือ 186 คนนะคะ เคสทั้งหมด 263 นะคะ แล้วก็ 86 คนเนี่ยมี depression ตอน baseline นะคะ ก็คือค่า A นะคะ แล้วก็ตอน follow up ไม่ใช่คือค่า A คือ A บวก B นะคะ ก็คือตอนที่ follow up เนี่ยเจอว่ามี depression เดี๋ยวสิเขียนผิดนะ โอเค 70ดูในตารางก็แล้วกันนะคะ ดูในตารางก็คือ N ทั้งหมด 263 นะคะ 86 คนมี depression ตอน baseline ใน 86 คนเนี่ย 45 คนเนี่ยมี suicide ตอน 6 เดือนที่ follow up นะคะ แล้วทั้งหมด 77 คนมี suicide ตอน 6 เดือนที่ follow up นะคะ งั้นก็จากเนี้ยก็สามารถที่จะบวกลบคูณหารออกมานะคะ ก็ได้ว่า B ก็จะเท่ากับ 86 ลบ 45 อะไรเงี้ยนะคะ ก็ในที่สุดคิดออกมาก็จะได้ว่า odds ratio เท่ากับ 1.63 นะคะ ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่า คนที่มี depression ตอน baseline เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิด suicide เป็น 1.63 เท่านะคะ หรือว่าคนที่มี suicide ตอน 6 เดือน follow up เนี่ยจะมี depression ตอน baseline เป็น 1.63 เท่าของคนที่ไม่มี suicide นะคะ แล้วแต่ว่า study design เป็นยังไงนะคะ นี่ก็เป็นวิธีคิดแบบตรงไปตรงมาเพื่อให้เข้าใจ concept นะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปเราก็ใช้โปรแกรมสถิติในการคิดนั่นแหละนะคะ เราก็ไม่ค่อยมาต้องคิดมือ แต่ว่าที่อยากจะให้เข้าใจก็คือการแปลผลของ odds ratio กับ relative risk นะคะ ทีนี้เวลาที่เราวิเคราะห์เนี่ย เรามักจะได้ค่า เราจะวิเคราะห์เป็นค่า 95% confidence interval ออกมาด้วยนะคะ คุณหมอบอลคงสอนแล้วนะคะว่า 95% คืออะไรสำหรับ odds ratio กับ relative risk เนี่ย 95% confidence interval ต้องเป็นอย่างไรคะ ถึงจะบอกว่ามัน significant ค่ะต้องไม่คร่อมหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือน difference of mean ต้องไม่คร่อมอะไรคะ ต้องไม่คร่อมศูนย์ถูกไหมคะ สมมุติว่าเรา mean blood sugar ของกลุ่มที่ได้รับยากับกลุ่มที่ไม่ได้รับยานะคะ ถ้า difference มันคร่อมศูนย์แปลว่าอะไรคะ เมื่อกลุ่มที่ได้รับยาเนี่ย mean blood sugar ออกไม่ใช่คือ difference ของ mean blood sugar ของสองกลุ่มนะ สมมุติว่าศูนย์จุดไม่ใช่ลบ 1.5 ถึง 3.8 อะไรเงี้ย แปลว่าอะไรคะ แปลว่ายานั้นไม่ significant ถูกไหมคะ ไม่มี statistical significant ที่จะลด blood sugar นะคะ เพราะว่าพอเปรียบเทียบสองกลุ่มแล้ว ความต่างของ blood sugar ที่ลดลง มันอาจจะบางคนก็เพิ่มถูกไหม บางคนก็ลดใช่ไหมคะ มันถึงได้ติดค่าได้ค่าเป็นลบนะคะ ค่ะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่อง bias นิดนึงนะคะคำว่า bias แปลว่าอะไรนะคะ ศัพท์ทั่วไป แปลว่าอคติใช่ไหมอคติภาษาอังกฤษก็คือ prejudice นะคะ ก็คือมีความลำเอียงมีอคตินะคะ แต่ว่าในภาษา research เนี่ยก็หมายถึง systematic error ก็คือเป็น error ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนไปจากความจริงนะคะ Bias ที่สำคัญใน research ใน study design เนี่ยก็จะมี selection bias information bias แล้วก็ confounder เนี่ยนะคะ selection bias นี่เป็นไงคะ สมมุติว่าใน RCT เนี่ย selection bias จะเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้างค่ะ
การที่มีความแตกต่าง
ค่ะทำไม RCT ถึงเขาถึงบอกว่าเป็นวิธีการศึกษาที่สามารถจะ control selection bias ได้ดีที่สุด ใช่ เพราะเรา randomize ถูกไหมคะ เรา randomize subject ว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับยาหรือกลุ่มที่ไม่ได้รับยา ถูกไหมนะคะ เราสุ่มโดยอิสระ เราไม่ได้ selection ถูกไหมคะ เราไม่ใช่มาบอกว่าโอ้คุณดู healthy นะ งั้นคุณไปอยู่ในกลุ่ม treatment คุณดู weak จัง คุณไปอยู่ในกลุ่ม control ถูกไหมคะ ถ้าทำอย่างนั้นนะเรียกว่า selection bias ถูกไหมคะใน cohort study เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเรามี selection bias ในการที่จะว่า subject คนไหนอยู่ในกลุ่ม expose กับหรืออยู่ในกลุ่ม unexposed หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็น case control เนี่ยเราเลือกจาก outcome ถูกไหมคะ เพราะงั้น selection bias ก็จะเกิดขึ้นตอนที่เรา define <coughs> case กับ control นะคะ ค่ะ แต่ว่า คือ ส่วนใหญ่ถ้าเราดีไซน์งานวิจัย <coughs> ที่ดีมันก็มักจะไม่เกิดถูกไหมคะ ค่ะ ทีนี้ information bias คืออะไรคะ หรือ misclassification นะคะ ก็คือ bias ที่เกิดขึ้นในการที่จะได้ข้อมูลมานะคะ มันก็จะเกิดขึ้นตอนที่เราวัดตัวแปร ต่างๆนะคะ เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า งานวิจัยของอาจารย์เรื่องแอลกอฮอล์เนี่ย จะมี recall bias ได้เยอะ recall bias ก็เป็นชนิดหนึ่งของ information bias ก็คือตอนที่อาจารย์ไปถามเรื่องของ exposure เนี่ย นะคะ ข้อมูลเรื่องของ exposure เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด recall bias ได้ง่ายมาก เพราะเขาลืมไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เขาตอบไม่ถูก จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของ case control ก็คือเรื่อง information bias เนี่ยนะคะ เรื่องของ การถามเกี่ยวกับ exposure เนี่ย เพราะว่า recall bias เนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอเนาะ หรือว่าพวก cross sectional study เนี่ยก็เกิดขึ้นง่ายใช่ไหมคะ อย่างเวลาที่ไป ศึกษา prevalence ของโรคเนี่ย แล้วก็ ส่วนใหญ่อย่างโรคจิตเวชเนี่ยต้องศึกษาด้วยการสัมภาษณ์เนาะว่าคุณมีอาการอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าในชีวิตใน1ปีใน30วันใช่ไหมคะ แล้วก็อายุที่คุณเริ่มมีอาการครั้งแรกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย พอไปถามคนอายุ60เนี่ย คุณเริ่มดื่มเหล้าครั้งแรกอายุเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะได้มา20กว่าหมดใช่ไหมคะ ในขณะที่พอไปถามเด็ก <coughs> หรือไปถามคนหนุ่มสาวอายุ20ถึง30เนี่ยจะได้ออกมาอายุ9ขวบอะไรเงี้ยใช่ไหมค่ะ อันนี้เป็น recall bias นะคะ ค่ะ ก็ เป็นชนิดหนึ่งของ information bias หรือการที่จะบอกว่าคนนี้เป็น schizophrenia นะคะ ถ้าสมมุติว่า diag ผิดนะคะ สมมุติว่าใน case control study ศึกษาปัจจัยเสี่ยงของ schizophrenia แต่ว่าคุณไป diag ผิด บอกว่าคนนี้เป็น schizophrenia ในขณะที่เขาอาจจะเป็นแค่ acute psychosis แล้วก็หายไปใช่ไหมคะ เพราะ acute psychosis จะเป็นประมาณเดือนเดียวก็จบ แต่ schizophrenia เนี่ยเป็น lifelong แต่คุณไปบอกว่าคนที่เป็น acute psychosis เนี่ยเป็น schizophrenia แล้วคุณเอาเข้ามาในงานวิจัยของคุณใช่ไหมคะ แล้วพอคุณ ให้ยาไป คนนี้ก็ดีอ่ะ คนนี้ก็หาย หายเพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้เป็น schiz อ่ะ เขาเป็น acute psychosis ไง เขาก็หายอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ information bias อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ misclassification นะคะ อันนี้ confounder เมื่อกี้พูดนิดนึงแล้วนะคะว่า ในความสัมพันธ์ระหว่าง exposure กับ outcome เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดตัวกวนนะคะ ก็คือปัจจัยอื่นๆที่เราไม่ได้สนใจจะศึกษา แต่มันมีความสัมพันธ์กับ exposure ตัวนั้น แล้วก็มีความสัมพันธ์กับ outcome ของเราด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่า confounder ตัวอย่างนี้นะคะ ทีหลังต้องจำไว้ว่าสีนี้ใช้ไม่ได้เลย มองไม่เห็นดูในกระดาษเห็นไหมคะ ค่ะ นะคะ อันนี้เขาก็ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติเนาะ <coughs> เขาก็ต้องการจะศึกษาว่าการดื่มสุราเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงของการฆ่าตัวตายในผู้หญิงหรือเปล่านะคะ เขาก็มีผู้หญิงทั้งหมด 2,000 คนนะคะ ทีนี้ก็ได้ออกมาว่าในผู้หญิง 2,000 คนเนี่ย ในคนที่ดื่มเหล้าเนี่ยทั้งหมด 1,000 คนเนี่ยมี suicide 45 คนนะคะ ส่วนในคนที่ไม่ดื่มเหล้า 1,000 คนมี suicide 15 คน นี่เราคิดตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ proportion ที่จะมี suicide ในคนที่ดื่มเหล้าก็เท่ากับ 45 ส่วนพันก็ 4.5% ในคนที่ไม่ดื่มเหล้าก็ 1.5% นะคะ ก็ถ้าคิดอย่างเงี้ยก็จะได้ว่า relative risk crude relative risk เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 3 นะคะ ก็ไปคิด confidence interval ก็ได้ 1.7 ถึง 5.4 ก็ significant ไหมคะ sig ถ้าแปลตรงไปตรงมาก็แปลว่าอะไรคะ การดื่มเหล้าเป็นปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมคะ ก็คือเพิ่มโอกาสที่จะ suicide ถึง 3 เท่านะคะ ทีนี้ปรากฏว่าเขาก็ไปแตกใหม่ว่าก็ไปดูว่ามีปัจจัยอื่นไหม ก็แบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่มี major depression ด้วย อีกกลุ่มหนึ่งไม่มี major depression นะคะ ในกลุ่มที่ไม่มี major depression เนี่ยทั้งหมด 1,200 คนนะคะ ก็ปรากฏว่าใน 1,200 คนเนี่ย 300 คนดื่มเหล้านะคะ 900 คนไม่ดื่มเหล้า ในคนที่ดื่มเหล้า 300 คนเนี่ยมี 3 คน suicide ส่วนใน 900 คนที่ไม่ดื่มเหล้ามี 9 คน suicide นะคะ เพราะงั้น relative risk เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็น 1 ถูกไหมคะ ค่ะ ทีนี้ก็ในกลุ่มที่เป็น major depression นะคะ มี 800 คนนะคะ ก็ไปเจอว่า คนที่ ดื่มเหล้าทั้งหมด 700 มี suicide 42 คนนะคะ คนที่ไม่ดื่มเหล้า 100 คนมี suicide 6 คนนะคะ ก็ได้ว่า relative risk ก็เท่ากับ 1 อีกเช่นกัน ใช่ไหมคะ ก็จะเจอว่า ทั้งสองอันเนี้ยมันไม่ significant ละ ใช่ไหม ดังนั้นตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าอะไรคะ จริงๆอาจารย์ทำผิดไปอาจารย์ควรจะทำไอ้อันข้างล่างเนี่ย significant อันที่มี major depression เราจะเห็นชัดมากขึ้นนะคะอาจารย์ยกผิดไปนิดนึง ค่ะ ใช่ไหมจริงๆก็คือตัวไหนคือ confounder คะ major depression ถูกไหมคะนะคะ เป็น confounder ในความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มเหล้ากับ การ suicide นะคะ คนที่ จริงๆคนที่ suicide เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจาก การดื่มเหล้าหรอก แต่เป็นเพราะว่าเขามี major depression สมมุติว่าข้างล่าง significant นะคะ สมมติเปลี่ยนตัวเลข เดี๋ยว ทำตัวเลขผิดไปค่ะ สมมุติผิดไป จริงๆต้องการจะโชว์ให้เห็นว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการดื่มเหล้าหรอก มันเกิดจาก major depression ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่านักวิจัยแบบ พลาดไปอ่ะ ไม่ได้สนใจใช่ไหมคะ ไม่ได้คิดให้ละเอียด งั้นก็ไปดูว่าดื่มไม่ดื่มเท่านั้นเอง suicide ไม่ suicide ใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปหาว่ามี factor อื่นไหมที่มันอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงจริงๆนะคะ ดังนั้นคือเวลาเราดีไซน์งานวิจัยเนี่ยนะคะ ที่จะศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง ปัจจัย2ตัวนะคะ เราก็ต้องเก็บ ให้หมดนะคะ ทีนี้ มันก็จะมีวิธีทางสถิตินะคะ ไม่รู้ว่าคุณหมอบอลสอนไปแล้วยังเรื่อง multivariate analysis พูดไปไหมคะ แบบ logistic regression อะไรเงี้ย พูด concept ให้ฟังไหมค่ะ มันก็จะเป็นวิธีการที่จะจัดการกับพวก confounding factor ทั้งหลายนะคะ ก็คือเราก็ อย่างโรคหลายๆโรคเนี่ย เรารู้ว่าเพศกับอายุเนี่ยเป็น ปัจจัย ที่สัมพันธ์กับโรค เสมอ ถูกไหมคะ งั้นเราก็มักจะต้องเก็บข้อมูลเรื่องเพศกับเรื่องอายุ ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเอาเพศกับอายุเนี่ยมาเป็นตัว adjust หรือเป็นตัว control ในโมเดลนะคะ เพราะว่า อย่างโรค หลายๆโรคอย่างสมมติว่าเบาหวานอย่างเงี้ยผู้หญิงอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายใช่ไหมคะ หรือว่า คนอายุเยอะอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนอายุน้อยนะคะ แล้วก็ ทั้งเพศทั้งอายุก็สัมพันธ์กับ exposure ด้วยนะคะ อย่างอาจารย์ ศึกษา ในเด็กนักเรียนนะคะแล้วก็เราเจอว่าการดื่มสุรา เนี่ยสัมพันธ์กับการเกิด violent behavior นะคะในเด็ก นะคะ เราเจอว่า เรารู้ว่าผู้ชายเนี่ยมี violent มากกว่าผู้หญิงถูกไหมคะ เรารู้ด้วยว่า ผู้ชายดื่มเหล้ามากกว่าผู้หญิง นะคะ แต่สิ่งที่เราเจออันหนึ่งก็คือว่า ในผู้หญิงที่ดื่มเหล้า กลับมี violent มากกว่าในผู้ชายที่ดื่มเหล้า นะคะ อันนี้แปลว่าอะไรคะ ค่ะ เพศเป็น effect modifier นะคะเป็น interaction อันนี้คนละ concept กับ confounder นะคะคือเพศเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มเหล้ากับ violence เนี่ย เปลี่ยนไปนะคะถ้าเราไม่เอาเพศเข้ามาคิดคือถ้าเราเปรียบเทียบเพราะในกลุ่มผู้หญิงเราจะไม่เห็นอันนี้ใช่ไหมคะหรือเราเปรียบเทียบเฉพาะกลุ่มผู้ชายเราจะไม่เห็นอันนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปรียบเทียบ คือถ้าในกลุ่มเรามีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเราจะเห็นอันนี้ขึ้นมานะคะเพราะงั้นเราก็พยายามอธิบายว่าทำไม เราถึงเจออย่างนี้เราก็บอกว่า ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเก็บกดไงใช่ไหมไม่มี violence นี้พอดื่มเหล้าไปปุ๊บมันก็ไม่ต้องเก็บแล้วอะเพราะว่า เก็บไม่ได้ละก็เลย aggressive ก็เลย violent นะคะ แต่ว่าอันนี้ ก็มีเหตุผลนะคะเพราะว่าเขาก็เจอว่าถ้าอย่างสมมติว่าในครอบครัวที่มี domestic violence เนี่ยนะ ถ้าผู้ชายดื่มคนเดียวเนี่ยนะคะ สามีก็จะทำร้ายภรรยาใช่ไหมคะแต่ถ้าครอบครัวไหนทั้งสามีและภรรยาดื่มภรรยามักจะเป็นคนทำร้ายสามี <laughs> นะคะเวลาที่เมาแล้ว เพราะงั้นก็อันนี้ก็เจอหลายๆที่เลยเจอในหลายงานวิจัยในหลาย observation แม้กระทั่ง ในสถานีตำรวจเวลาที่เขาไปเก็บข้อมูลพวกเคส ที่มี violence ทั้งหลายเนี่ยนะเขาก็เจออย่างเงี้ยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ดื่มทั้งคู่เนี่ยนะมักจะเป็นเมียเป็นคนตี <laughs> ไม่ใช่สามีเป็นคนตบ <laughs> ค่ะ โอเคค่ะก็ ประมาณนี้ค่ะก็มีคำถามไหมคะ หรือมีคอมเมนต์ก็ได้ค่ะเมื่อกี้คุณหมอช่วย นั่นอันหนึ่งนะคะตอนที่พูดถึง incident นะคะ ในตัวอย่างแรกที่พูดถึง incident ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ เวลาที่เราจะเก็บข้อมูล incident เนี่ยบอกแล้วว่าต้อง follow up ถูกไหมคะ เพราะงั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากเคสที่ไม่ป่วยถูกไหมคะ ถ้าเราเจอว่าณจุดเริ่มต้นมีคนที่ป่วยแล้ว เราก็ exclude เราก็ไม่ต้อง follow up ถูกไหมคะ เพราะ เขาจะไม่เป็น new case ให้เราแล้ว ดังนั้นอย่างตัวอย่างเนี้ยกลุ่มเสี่ยงจริงๆที่เราจะ follow up มีแค่ 8 เคสใช่ไหมคะ งั้นตัวหารก็เป็น 8 นะคะ ไม่ใช่ 10 นะคะ ขอโทษที ค่ะ เพราะตอนแรกอาจารย์ไปเอาว่า จาก sample ทั้งหมดนะคะ โอเค มีคำถามอะไรไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีก็ขอให้โชคดีนะคะ <laughs> หวังว่า คงไปสอบกันทุกคนแล้วก็สอบได้หมดนะคะ เก่งมากเลยอ่ะเนี่ย ที่ตั้งใจไปสอบยอมไปสอบ <laughs> เขาก็ชวนอาจารย์ให้ไปสอบเหมือนกันเนาะคน ตั้งแต่อธิบดีรองอธิบดีแต่บอกไม่เอากลัวสอบตกเดี๋ยวขายหน้าเขา ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
ก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านวิทยากรเป็นการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นเราก็เชิญรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ วันนี้เรามีผัดไทย
ก็เลี้ยงดีค่ะ
ดูยื่นดูว่าไม่ตอบเลยว่าไม่ดีอ่ะ
ดูแลดี ค่ะ การที่ระดับการสนใจ ถ้าใครสนใจอยากเรียนละเอียดมากขึ้นเพื่อจะทำวิจัย เชิญนะคะ หลักสูตรระบาดวิทยา มีทั้งปอโอปอโทปอเอกเนาะ ปอโทก็ประมาณ 2 ปีก็จบค่ะ เรียน coursework 1 ปี แล้วก็ไป เก็บข้อมูลทำวิจัย 6 เดือน แล้วก็กลับมาเขียนอีก 6 เดือน ปอเอกก็โดยเฉลี่ยก็ 3 ปีนะคะ ก็คือทำวิจัย นานขึ้นมาหน่อย มีทุนด้วยนะคะ มีทุนเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องค่าเล่าเรียนอะไรเนี่ย แล้วพวกเราพวกหอบเนี้ยมาเรียนแล้วดีทุกคนค่ะ เก่งทุกคน แล้วก็จบไปก็เป็นใหญ่เป็นโตทุกคนเลย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
งานวิจัยเยอะเกินทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ไม่ได้
พี่คิดว่า